แฮชแท็กเสี่ยแป้งนาโนดนะฮะอย่างที่เราบอกตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมเราเชื่อว่าข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่แน่นอนเพราะ ผู้ต้องหาในคดีและก็เป็นนักโทษหลบหนีออกจากโรงพยาบาลอย่างที่คุณนุ่นบอกไปเดินอย่างสบายๆเลยนะฮะจนกระทั่งแน่นอนเรารู้ว่ามีลูกน้องเนี่ยอย่างน้อย2คนเนี่ยแหละให้การช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงขณะนี้มีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับคุณผู้ชมแต่ประเด็นที่ต้องตามต่ออย่างที่คุณนุ่นบอกไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วหนีไปต่างประเทศจริงหรือเปล่าอย่างประเทศเพื่อนบ้านแปลว่าท่านหนีไปถึงขนาดประเทศเพื่อนบ้านโอกาสจะตามกลับมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและที่สำคัญคำถามคือที่ออกหมายจับไปแล้ว4นะ
อืม ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีเจ้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่งานนี้มีเกลือเป็นหนอนหรือเปล่า
อ๋อ
นี่นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับแต่เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะฮะหลังจากที่ตัวเสี่ยแป้งนาโนดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีการหลบหนีออกจากโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับขณะที่ไปทำฟันที่โรงพยาบาลมหาราชแต่คุณหมอไม่อยู่ไงฮะแล้วปรากฏก็เลย
อืม
ต้องเป็นลมฮะก็
พอเป็นลมทีนี้กลับเรือนจำไปได้ละ
เลยต้องค้างนอนที่โรงพยาบาลสุดท้ายป่วยทิพย์ฮะและเป็นการหลบหนีโดยมีผู้ให้การช่วยเหลือที่นี่คุณผู้ชมดูครับเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยออกหมายจับทั้งหมด4คนเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละคนนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่เราเริ่มคนแรกก่อนคนแรกคือนางสาววิลาวัลย์หรือว่าไหมหมื่นรักครับคนนี้ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เฝ้าไข้เสี่ยแป้งฮะคุณผู้ชมครับซึ่งปรากฏตัวของไหมเนี่ยถูกคุมตัวมาสอบสวนตั้งแต่เมื่อวานนี้ ทีนี้ตัวไหมเนี่ยคุณผู้ชมรับสารภาพแล้วครับ ถามเลยรู้ใช่ไหมว่าเสี่ยแป้งจะหลบหนีเพราะตัวเองเป็นคนเฝ้าไข้ครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
ตัวของไหมบอกรู้ครับแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่2ก็คือตัวของนางสาวยุวเรศกลศึกหรือว่าหมวย
ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรก็คือเป็นผู้ว่าจ้างให้ไหมเนี่ยเฝ้าไข้เดี๋ยวเราค่อยไปลงละเอียดที่หมวยนะฮะคุณผู้ชมฮะเลข2คนคือคนพาหลบหนีที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดคือบิ๊กกับบอยเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดฮะคือทีนี้คุณผู้ชมไหมเนี่ยคนแรกเนี่ยบอกเลยบอกว่า ไม่รู้นะกรณีของหมวยเนี่ยที่ว่าจ้างให้เธอเนี่ยมาเฝ้าไข้และก็เป็นคนโอนเงินค่าจ้าง 2,000 บาทซึ่งถูกจับได้ที่บ้านที่จังหวัดพัทลุงฮะอันนี้คือคนแรกนะก็คือตัวไหมส่วนตัวของอีก2คนที่เหลือก็คือจักรีฮะหรือว่าบิ๊กแป้นน้อยกับนายจิรวุฒิหรือว่าบอยชุมศรีซึ่งเป็นคนพาหลบหนีที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย ทั้งหมดถูกดำเนินคดีนะครับความผิดฐานร่วมกันกระทำการด้วยประการใดให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาลซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่15 ปีขึ้นไปหลุดพ้นจากการคุมขังนะฮะอันนี้ก็คือการออกหมายจับตอนนี้ออกหมายจับแล้ว4จับได้2จับไม่ได้2ฮะตอนนี้ครับ
อืม ค่ะ ซึ่งตัวนางสาวไหมเนี่ยนะคะถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ให้การแล้วเป็นประโยชน์อย่างมากเลยแล้วมันเห็นช่องโหว่หลายๆอย่าง
ครับ
เธอบอกว่าเธอได้รับการว่าจ้างจากหมวยนะคะให้มาเฝ้าไข้เสี่ยแป้ง 20 ตุลาคมพอตกกลางวันเนี่ยเธอบอกว่าลูกน้องเสี่ยแป้งมาเยี่ยมได้นี่มันผิดปกติไหมคุณตุ๋ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ต้องขังอยู่โรงพยาบาลอ่ะใครมาเยี่ยมก็ได้หรอ
ครับ คือตามข่าวคุณนุ่นปรากฏเขาบอกว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นมีผู้หลักผู้ใหญ่มีบุคคลต่างๆมาเยี่ยมเสี่ยแป้งได้ในวันที่
นั่นไง
เสี่ยแป้งเป็นลมเนี่ยฮะ
อ๋อแล้วสถานะเขาเป็นผู้ต้องขังไง
มาเยี่ยมกันจนคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องที่แปลกมาก
ค่ะ อืม
แล้วถึงขนาดว่า คนก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าในเมื่อด้วยความเคารพนะฮะรู้ว่ากรมราชทัณฑ์ตั้งกรรมการสอบต่างๆอยู่คนตั้งข้อสังเกตบอกว่าแล้วทำไมหมวยเนี่ยถึงไปจ้างไหมมาแล้วไหมเนี่ยเป็นคนนอก
ค่ะ อ๋อ
อ้าวและ
ไม่ได้ให้พยาบาลดูแลกันเหรอ
ไม่ให้พยาบาลแล้วเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไปกันสองคนทำไมคุณไม่เป็นคนเฝ้าเองอีก
ค่ะนี่แหละซึ่งไหมบอกว่าประเด็นนี้เธอได้รับการว่าจ้างให้มาเฝ้าไข้ตกกลางวันลูกน้องก็มาเยี่ยมมีหลายคนมาเยี่ยมถูกไหมคะแล้วประเด็นคือลูกน้องมาเนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่านะคุณผู้ชมเอาปืนมาเอาครีมมาด้วยเอามาใช้ตัดเครื่องพันธนาการที่เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ล็อกเสียแป้งเอาไว้อะค่ะแล้วก็คือทำตอนเอาผ้าห่มบังไว้ไงทำไปทำมาแต่มันไม่สำเร็จเท่านั้นยังไม่พอถัดมา
อืม อ๋อ
21 ตุลาคมเนี่ยนะคะเสี่ยแป้งแจ้งผู้คุมบอกไอ้ข้อเท้าที่รัดอ่ะมันแน่นไปขออันใหญ่หน่อยให้มันหลวมหน่อยได้ไหมมันเจ็บ อ่ะก็สามารถขอเปลี่ยนเครื่องพันธนาการได้อีกกระทั่งตกดึกคุณผู้ชมนายจีราวุธก็คือคนที่ปรากฏในภาพวงจรปิดที่ลงลิฟต์มาด้วยกันเนี่ย
อืม ครับ
จีราวุธทำทีมาขอเฝ้าด้วยมาเนียนๆปนกับญาติแปลว่าญาติก็ยังมาเฝ้าเสี่ยแป้งได้ด้วยแบบสบายๆเหมือนเป็นคนปกตินะฮะ ทีนี้เนี่ยตัวของนายจีราวุธเนี่ยลงไปรับกุญแจ ทราบว่าเป็นกุญแจผีค่ะรับจากนายจักรีที่อยู่ข้างล่างเอามาให้เสียแป้งใช้ผ้าห่มบังไว้และเอากุญแจไขเครื่องพันธนาการออก ไขเสร็จทีนี้โฟลว์และตัวสบายทำยังไงคะเปลี่ยนชุดสิคะเปลี่ยนเป็นชุดดำแล้วก็หลบหนีตามที่ปรากฏในวงจรปิดเลย
คือประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าในเมื่อผู้คุมเนี่ยไปกันสองจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะและคนจะไขกุญแจได้จริงๆแล้วต้องคือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ค่ะ อ๋อ
งานนี้เลยมีคำถามบอกว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุณรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าเพราะคุณนุ่นบอกว่าทำไมถึงมีการใช้กุญแจผี
อ๋อ
เจ้าหน้าที่รู้เห็นหรือเปล่าปรากฏพอราชทัณฑ์ไปสอบฮะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ไปด้วยกุญแจยังอยู่เหมือนเดิมแล้วทั้งสองบอกว่าไขไหมพวกผมไม่ได้ไขให้เสียแป้งออกมาพวกผมไม่รู้เรื่อง
ใครไขแล้วใครเอากุญแจไปปั๊มอะ
อ้าวในเมื่อ
แล้วใครเอากุญแจผีให้
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บอกกุญแจยังอยู่ครบพวกผมไม่ได้ไขแล้วกุญแจผีมันมาได้ยังไง
เพราะมันเป็นชื่อผีหรือเปล่า <laughs> มันมาได้ยังไงนี่อันนี้มันพิรุธไงถูกไหมคุณผู้ชมและด้วยความที่คืออย่างที่บอกพอปลดล็อกเนี่ยเราสังเกตภาพวงจรปิดเห็นไหมล่ะไม่มีเครื่องพันธนาการอะไรแล้วและการหลบหนีเนี่ยเปิดหน้าเปิดตาทั้งกล้าและมั่นใจว่าหนีได้สำเร็จไปแบบชิวๆนะคะลูกน้องมารอรับกันถึงด้านในโรงพยาบาลตัวนางสาวไหมเนี่ยยืนยันว่าเสี่ยแป้งเอามือถือของเธอไปใช้
มันมาได้ยังไงเนี่ย ครับ อ้าว
เอามือถือของเธอโทรประสานลูกน้องเลยเดี๋ยวไปรอตรงนั้นตรงนี้มันทำให้การหลบหนีเนี่ยสำเร็จซึ่งตัวเธอเองอ้างว่ามีการสัญญากันด้วยนะว่าถ้าหลบหนีสำเร็จครั้งนี้เนี่ยไหมจะได้เงินตอบแทน 200,000 บาท
ครับ
แถมบ้านที่ภูเก็ตให้อีกหลังหนึ่งด้วย
โอ้โห
แต่ความจริงที่ได้คืออะไรรู้ไหมคะณตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอได้คือเงิน 2,000 บาท
อ้าว
ที่หมวยเป็นคนโอนให้
แล้ว200,000ล่ะบ้านที่ภูเก็ต
ก็มันยังไม่สำเร็จหรือเปล่าหรือยังไงแบบไหนเรียกว่าสำเร็จ
แต่ตอนนี้
คือเอาเป็นว่าตอนนี้ได้แค่
อ๋อ
2,000 นะแล้วเธอบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยพอเสี่ยแป้งหลบหนีไปก็ยังตกใจเธอก็นั่งอยู่ที่เตียงคนไข้ไม่ไปไหนกระทั่งตำรวจมาพบเนี่ยแหละลองไปฟังเพิ่มเติมจากผู้การตำรวจภูธรภาค 8 ที่ลงพื้นที่ไปติดตามคดีด้วยตัวเองค่ะ
ในการเฝ้าไข้เนี่ยก็ทำหน้าที่อื่นด้วย นะครับ อาจจะมีการนำพา สิ่งของนะครับ ให้ใช้เครื่องมือสื่อสาร นะครับ แล้วก็ไปพบกับผู้ชายอีกสองท่าน ที่ นำอุปกรณ์เสื้อผ้า นะครับ จักรยานพาหนะที่มาช่วย นายชวลิตให้พ้นจากการควบคุมไป
อย่างที่คุณนุ่นบอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่ากรณีของไหมเนี่ยที่ให้การเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ มันมีช่องโหว่ที่เอื้อให้เสี่ยแป้งเนี่ยหลบหนีได้อะไรบ้างวันนี้ทีมข่าวโมโนข่าวเช้าเราก็เลยรวบรวมมานะคุณผู้ชมฮะหนึ่งคือการปล่อยให้จ้างคนนอกเนี่ยมาเฝ้าไข้นักโทษคดีอุกฉกรรจ์ก็คือตัวของไหมเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่เราบอกไปสองเสี่ยแป้งพยายามตัดโซ่ตรวนใต้ผ้าห่ม
อ๋อ
ก่อนที่จะมีการแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะ ตรวนมันอึดอัดมันไม่สบายอ่ะเปลี่ยนได้ไหม
ขอเปลี่ยนให้หลวมๆอีก
นะฮะอย่างที่บอกไปมันก็เลยเป็นข้อ3เนี่ยขอผู้คุมเปลี่ยนโซ่ตรวนใหม่ให้หลวมกว่าเดิม4ฮะลูกน้องเสี่ยแป้งแอบเอากุญแจผีมาไขให้5ฮะมีการขอยืมโทรศัพท์มือถือคนเฝ้าก็คือไหมเนี่ยแหละเพื่อประสานงานกับลูกน้องในการหลบหนี6มีรายงานครับคุณผู้ชมครับว่าเสี่ยแป้งเนี่ยระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยมีปืนพกติดตัว เดี๋ยวนะฮะถ้าจำได้ที่โรงพยาบาลน่ะมันจะมีเครื่องสแกนนะถ้าเราจำไม่ผิด
ค่ะ
แล้วมันขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วรวมทั้งครับ มีเจ้าหน้าที่1คนเฝ้ากลางวันอีก2คนเนี่ยเฝ้าหลังเที่ยง อ้าวแล้วทำไมเจ้าหน้าที่พอสุดท้ายแล้วจำได้ไหมว่าวันนี้เล่าไปเสี่ยแป้งออกตี 1เจ้าหน้าที่รู้ตอนตี
ค่ะ
3มันหายไป2ชั่วโมงแล้วซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกไปนะฮะหมายจับที่ออกทั้งหมด4คนยังไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่เราก็ไม่ได้โทษเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะจนกว่าจะมีหลักฐานซึ่งเรื่องนี้กรมราชทัณฑ์อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเจ้าหน้าที่ทั้ง3คนหากพบมีส่วนรู้เห็นก็จะลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาดคือจริงๆอาจไม่แน่ใจนะฮะจุดนี้อย่างที่วันนี้เราไปถ่ายที่โรงพยาบาลมหาราชอาจจะไม่มีจุดตรวจวัตถุระเบิดแต่การนำอาวุธปืนขึ้นไปถึงโรงพยาบาลได้ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ค่ะ
ว่าขึ้นไปได้อย่างไรเหมือนกันนะฮะทีนี้เราไปฟังเสียงครับทางด้านของ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะคุณสหการเพชรนรินทร์ฮะ พูดถึงเรื่องนี้ครับ
ตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับ แล้วก็เราจะเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุดนะครับ ว่ามันมีส่วน เข้าไปเกี่ยวข้องยังไงนะครับ แล้วก็ มีส่วนรู้เห็นหรือร่วมวางแผนอย่างไรหรือไม่ นะครับ ก็ มองในสองทางนะครับ ทางหนึ่งก็คือ ใช้อำนาจหน้าที่โดย ทุจริตหรือเปล่านะครับประเด็นที่สองก็คือ กระทำไป ด้วยความประมาทหรือด้วยการไม่ปฏิบัติตามระเบียบราชการหรือเปล่า
คือตอนนี้นะคะตำรวจก็ไล่ตรวจสอบแล้ว เพราะว่ารถที่ใช้ในการหลบหนีนี่ไปกัน3คันเลยนะคะนี่กระจายกันแล้วรถสีขาวคันนี้รถกระบะสีขาว4ประตูทะเบียนกรุงเทพเนี่ยค่ะเป็นคันที่เสี่ยแป้งใช้หลบหนี
ใช่ครับ อืม ครับ อ๋อ
คันนี้เนี่ยนายจักรีมาจอดรอรับนะคะหลังจากที่ลงลิฟต์มาพร้อมกับอีกคนนึงเนี่ยนะคะแล้วก็ขับหนีไปซึ่งไปปรากฏภาพวงจรปิดที่สี่แยกหัวถนนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชให้ขบวนรถที่พาเสี่ยหนีเนี่ยคือหลังจากวิ่งออกจากโรงพยาบาลแล้วคันแรกเนี่ยมาเป็นรถเก๋งก่อน Honda Civic สีดำคันที่2ก็คือกระบะ4ประตูสีขาวเนี่ยที่วิ่งฝ่าไฟแดงผ่านแยกไปอย่างรวดเร็วยังไม่ใช่คันนี้นะที่เสี่ยแป้งนั่งมาเสี่ยแป้งนั่งมาเนี่ยคันที่3กระบะสีขาวเหมือนกัน พอมาถึงทางแยกเนี่ยจอดชะลอดูรถก่อนแล้วก็ฝ่าไฟแดงตามคันที่2ไป มีข้อมูลว่าตอนแรกเขาไปกันเป็นขบวนถูกไหมฮะ
ครับ
แต่พอพ้นจังหวัดนครศรีธรรมราชไปแล้วเนี่ยคราวนี้กระจายกันหลบหนีและแยกย้ายกันหนีล่าสุดมีรายงานค่ะว่าตำรวจได้เบาะแสว่าหนีเข้าพื้นที่จังหวัดสตูลเพราะไปพบรถกระบะคันสีขาวที่พาเสี่ยแป้งหนีเนี่ยเอาไปจอดทิ้งใกล้ท่าเรือในจังหวัดสตูลค่ะ
อืม อ๋อ ครับ
ซึ่งจุดนี้ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน คือนอกจากรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าสัญญาณมือถือมันก็สอดคล้องตอนแรกเนี่ยนะคะวันอาทิตย์เนี่ยกลางวันเนี่ยยังปรากฏอยู่ที่พังงา
อืม ครับ
ใช่ไหมคะถัดจากนั้นไปโผล่สตูลช่วงกลางดึก
อืม
แล้วก็มามีรถที่มันสอดคล้องกันอีกว่าไปจอดที่สตูลเนี่ยนะคะ ดังนั้นเมื่อไปอยู่ในพื้นที่ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็เลยประเมินกันว่าป่านนี้เสี่ยแป้งคงจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะ
แปลว่าที่ก่อนหน้านี้เคยคาดหมายว่าจะอยู่กลับมาอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะที่พัทลุงซึ่งเสี่ยแป้งมีอิทธิพลมีบทบาทเนี่ยไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
งานนี้หนีแล้วหนีไปประเทศเพื่อนบ้านเลยแต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าขณะนี้เสี่ยแป้งหลบหนีเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ต้องมีปฏิบัติการฮะตำรวจกว่า70นายครับคุณผู้ชมไปเปิดปฏิบัติการค้นบ้านเป้าหมาย3จุดในจังหวัดพัทลุงจุดแรกไปที่บ้านเสี่ยแป้งที่ตำบลท่าแคอำเภอเมืองพัทลุงครับเจอน้าชายของเสี่ยแป้งไปแล้วไม่พบสิ่งผิดกฎหมายถามว่าจะเจอเสี่ยแป้งไหมก็ไม่เจอครับคุณผู้ชมจุดที่2เป็นบ้านของนายจีรวุฒิครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ตำบลพนาตุงอำเภอเมืองอำเภอควนขนุนนะไปเจอแล้วไม่เจอเจ้าตัวฮะไม่เจอตัวนายจีรวุฒิหรือว่าบอยชุมศรีเนี่ยนะฮะ หรือของผิดกฎหมายก็ไม่เจอแล้วจุดสุดท้ายเป็นบ้านของนางสาวหมวยครับที่ตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสนที่นี่พบหมวยครับคุณผู้ชมครับและที่นี่อย่างที่เราเล่าไปหมวยมีหน้าที่โอนเงินให้ไหมถูกไหมฮะ 2,000 บาทเป็นค่าเฝ้าพยาบาลเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ก็เลยมีการตรวจยึดสลิปการโอนเงินและบัญชีธนาคารเพื่อตรวจสอบนักข่าวพยายามถามหมวยครับบอกว่ารู้ไหมเรื่องแผนการปฏิบัติการ เสี่ยแป้งหลบหนี จากโรงพยาบาลครั้งนี้หมวยบอกไม่รู้เรื่องว่าเสี่ยแป้งจะหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
อา
แต่ยอมรับว่าว่าจ้างคนมาเฝ้าไข้จริงก็คือไหมฮะโดยว่าจ้างไหมเนี่ยคืนละ400 บาท นะฮะแล้วโอนเงินไป 2,000 บาทก็ตกแล้วเนี่ยคิดว่าจะเฝ้าไข้เสี่ยแป้งเนี่ย5 คืนด้วยกันนะฮะประมาณ 2,000 แล้วก็ยอมรับครับว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทของเสี่ยแป้งมานานแล้ว
อืม
และพอนักข่าวไปตำรวจไปค้นประวัติหมวย หมวยเนี่ยมีคดีติดตัวฮะปี 2564 ร่วมมือกับสามีอุ้มฆ่าน้องก้อย ทิ้งป่าริมคลองชลประทานฮะที่จังหวัดพัทลุงเป็นคดีใหญ่เมื่อ 2-3 ปีก่อน เอาละสิฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
สาวกันไปสาวกันมาคดีนี้ไม่ธรรมดานะฮะแปลว่าแต่ละคนที่เกี่ยวข้องในการหลบหนีของ เสี่ยแป้ง คดีติดตัวทั้งนั้นเลย
อืม
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมจนถึงขณะที่เราทำข่าวตอนนี้ ยังไม่เจอเสี่ยแป้ง แต่เอาละแม้ว่าอย่างที่คุณนุ่นบอกไปกระแสข่าวคาดการว่าน่าจะหลบหนี
อืม
ไปประเทศเพื่อนบ้านแต่ถ้าคุณผู้ชมมีเบาะแสตอนนี้เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเขาประกาศตามหาเลยนะฮะเสี่ยแป้งนาโนดหรือว่านักโทษชายชวลิตทองด้วงเงินรางวัล 100,000 บาทครับแจ้งเบาะแสไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 075-803-905 หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0966411495 นะฮะคดีนี้เมื่อวานนี้นักข่าวเจอท่านนายกก็ถามท่านนายกเรื่องนี้เลย
อืม
บอกว่าจะทำยังไงท่านนักโทษอุกฉกรรจ์หนีคดีแบบนี้นักโทษท่านนายกบอกเดี๋ยวต้องจัดการต้องติดตามเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไป
ค่ะ
งานนี้จะมีเจ้าหน้าที่รัฐเอี่ยวไหมและงานนี้จะตามเสี่ยแป้งได้ไหมหรืองานนี้แผนเหนือเมฆจริงหายเข้ากลีบเมฆจริง
อ๋อ อืม